มาดูที่ความเคลื่อนไหวของช้างศึกทีมชาติไทยทั้ง 2 ชุดกันบ้างนะครับรวมไปถึงชุดใหญ่และก็ชุด U19 ด้วยไปที่ชุดใหญ่กันก่อนครับโค้ชซิโก้ก็ออกมายืนยันนะครับว่าให้ลูกทีมนั้นเดินเกมรุกอย่างเต็มสูบในเกมที่จะอุ่นเครื่องกับกาตาร์ค่ำคืนวันนี้ครับ คืนวันนี้ครับเวลาประมาณ 23 นาฬิกานะครับหรือว่า 5 ทุ่มตามเวลาประเทศไทยทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับจะลงสนามอุ่นเครื่องกับทีมชาติกาตาร์ที่สนามฮัสซินบินอามัดสเตเดียมครับโดยทีมชาติไทยนั้นซึ่งนำโดยนายขจรเจรวนนท์ครับผู้จัดการทีมและซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเฮดโค้ชของทีมนะครับไม่มีปัญหานักเตะบาดเจ็บแม้ว่าผู้เล่นหลายคนนะครับจะยังไม่เคยชินกับการหายใจในสภาพอากาศร้อนและแห้งก็ตามนะครับซึ่งโค้ชซิโก้ตั้งเป้าใช้เกมนี้เป็นด่านทดสอบความพร้อมของทีมก่อนที่ทีมไทยนั้นจะต้องเจอกับทีมชาติซาอุดิอาระเบียนะครับ1 กันยายนนี้โดยเฉพาะเรื่องของเกมรุกนะครับที่จะต้องให้นักเตะใหม่เนี่ยเล่นในแผนการเล่น 4-3-3 ครับเพื่อสร้างความเข้าใจในแทคติกวิธีการเล่นและจังหวะการเติมเกมนะครับ สำหรับ 11 ตัวผู้เล่นทีมชาติไทยนะครับที่คาดว่าจะลงสนามเกมอุ่นเครื่องกับกาตาร์นะครับน่าจะยังคงเล่นแผนเดิมที่ถนัดก็คือ 4-3-3 นะครับประตูจะเป็นสินทวีชัยหทัยรัตนกุลครับกองหลังไล่จากขวานะครับไปซ้ายทริสตองโดครับกรวิทย์นามวิเศษธนบูลเกษารัตน์และก็ธีราธรบุญมาทันเจ้าอุ้มนะครับส่วนกองกลางคุมเกมโดยสารัชอยู่เย็นจับคู่กับสุดหล่อนะครับชาลิวชัปปุยส์ซึ่งติดทีมในชุดนี้ด้วยนะครับมิดฟิลด์ตัวรุกครับจะเป็นหน้าที่ของเมสซี่เจชนาธิปสงกสินบัญชาเกมนะครับในแดนกลางส่วน3ประสานแนวรุกจะเป็นมงคลทศไกรเกริกฤทธวีการและก็มุ้ยธีรศิลป์แดงดาเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับ ไปดูกันที่ทีมชาติไทยชุดป้องกันแชมป์ซีเกมกันบ้างครับรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีนะครับโดยกุนซือใหญ่ของทีมโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาครับประกาศรายชื่อทั้งหมดแล้วนะครับ23 นักเตะที่จะมาเดินทางเก็บตัวฝึกซ้อมและก็อุ่นเครื่องตามโปรแกรมของฟีฟ่าเดย์นะครับ โดยนักเตะส่วนใหญ่ครับยังคงเป็นชุดเดิมที่คว้าแชมป์เนชั่นส์คัพที่ประเทศมาเลเซียนะครับทั้งชาววัดวิรชาติธนาสิทธิ์สิริผลาผสมผสานกับนักเตะบางส่วนนะครับที่เรียกตัวเข้ามาติดทีมในเกมอุ่นเครื่องกับอาร์มี่ยูไนเต็ดนะครับครั้งล่าสุดเช่นศศลักษณ์ไหประโคนแต่ว่าที่จะมีเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับนั่นก็คือบิลศรีดาลูกครึ่งอดีตสังกัดนครราชสีมามาสด้า FC นะครับที่เจ้าตัวเนี่ยหลุดจากทีมไปเพียงคนเดียวในช่วงโค้งสุดท้ายเท่านั้นครับ โดยทัพนักเตะชุดนี้จะต้องเข้ามารายงานตัวในวันจันทร์ที่ 29 สิงหาคมนะครับเวลา 13 นาฬิกาที่ศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งชาติหนองจอกต่อไปครับ มาปิดท้ายกันที่ความเคลื่อนไหวของชุด U19 กันบ้างนะครับทีมชาติไทยจูเนียร์ที่เพิ่งจะเอาชนะฝั่งของคอนซาโดเล่ซัปโปโร U18 ตัวแทนจากญี่ปุ่นไป 3-1 นะครับเมื่อวานนี้ในศึกเมียนมา U19 Invitational 2016 นะครับทำให้เกมสุดท้ายกับเมียนมาเจ้าภาพนะครับไทยจะต้องจำเป็นเอาชนะให้ได้นะครับเพื่อการันตีการผ่านเข้าไปในรอบชิงชนะเลิศต่อไปนะครับโดยโค้ชหนุ่ยครับเฉลิมวุฒิสง่าพลยืนยันว่านักเตะที่จะส่งลงสนามจะมีการปรับทัพเล็กน้อยแม้ว่าจะทำได้ดีกว่าเกมนัดแรกกับเวียดนามเพื่อเป็นการลองนักเตะที่มีอยู่ว่าจะสามารถเข้ากับระบบทีมหรือไม่นะครับโดยในขณะนี้มีเป้าหมายเดียวนั่นก็คือการเอาชนะเจ้าภาพให้ได้ครับ ส่วนเจ้ายิมครับวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญผู้ทำประตูสุดท้ายเมื่อวานนี้นะครับสุดประทับใจเลยครับที่สามารถทำประตูฉลองวันเกิดให้แก่ตัวเองได้สำเร็จนะครับโดยยกความดีความชอบให้แก่เพื่อนร่วมทีมที่เป็นส่วนช่วยให้สามารถทำประตูได้นะครับเจ้าตัวก็ได้มีการเปิดใจเลยครับว่าเป็นสัญญาณที่ดีเหมือนปีที่แล้วที่หลังจากฉลองวันคล้ายวันเกิดทีมก็สามารถคว้าแชมป์อาเซียนที่ประเทศลาวได้ทันทีครับหวังว่าจะเกิดขึ้นที่นี่อีกในปีนี้ครับโดยทีมชาติไทยชุด U19 ปีนะครับจะลงสนามเกมสุดท้ายพบกับเจ้าภาพเมียนมาที่สนามมาดาลาทีริสเตเดียมวันศุกร์พรุ่งนี้นะครับ 26 สิงหาคมเริ่มต้นตั้งแต่ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ True4U ถ่ายทอดสดเช่นเคยครับ